อันนึกคะ อันนึก ถ้าอย่างนั้นหนูบอกพี่ปูได้ไหม
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นหนูบอกพี่ปูได้ไหม
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นหนูบอกพี่ปูนะ
ให้อะไร
ถ้าอย่างนั้นน่ะหนูบอกพี่ปูนะเพราะหนูก็ไม่สบายใจ
บอกไหม
อ้าวก็มันเป็นเรื่องของคนในบ้านเขาอะค่ะเขาก็น่าจะต้องรู้ไหมอะ
ไม่ต้องบอกดิก็พังเลย
ไม่รู้อะน่าจะต้องบอก หรือนึกจะบอกเขาเอง หนูให้เลือก เพราะมันคือการลวนลามนะ
ก็ขอโทษ
<laughs> เราลวนลามคนในบ้านไม่ได้ อันนึกทำอย่างนี้กับคนอื่นหรือเปล่าทำกับลูกสาวเขาหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เอาแล้วทำกับหนูได้ไงอะ ไม่ไม่ต้องบอก
บ้าน ก็พังกันใหญ่เลยดิ
แล้วอนึกทำไม่พังเหรอตอนทำอะอนึกป่วยหรือว่ายังไงอะคะ ถ้าป่วยต้องไปหาหมอไม่ใช่ทำอย่างนี้มันไม่ผิด มันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้
ไม่ผมไม่ทำแล้ว ขอร้อง
จะมาโทษคนอื่นว่าใส่เสื้อโป๊หรืออะไรไม่เกี่ยว
ไม่มัน จังหวะมัน
ผู้หญิงอะมันไม่
มันพูด
ถ้าอย่างนั้นอนึกเดินออกไปข้างนอกเจอคนใส่สั้นอนึกข่มขืนเขาได้เหรอ
ขอร้องอะ
ไม่เอาไม่ได้ต้องบอก จริงๆควรบอก อนึกเลือกเอาจะบอกเขาเองหรือจะให้หนูบอกหรือจะบอกพร้อมกัน พรุ่งนี้แม่กลับมาแล้วต้องบอก
เดี๋ยว
แต่อนึกโทษหนูว่าแต่งตัวโป๊นู่นที่นั้นไม่ได้
ไม่ได้โทษ ไม่ใช่โทษ
มันคือการโทษอนึกแต่งพูดว่าหนูอยู่บ้านคนเดียวแล้วผมเหงาไม่ได้นะ
หึ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอร้องเลย
ขอร้องอะไร
อย่า
ไม่ไม่ไม่
มัน
หนูแจ้งความหนูเรียกเป็นเงินได้เลยนะเอาเรื่องจริงถ้าหนูแจ้งความอ่ะ อนึกก็ยอมรับถูกไหม อนึกต้องบอก
ไม่น่าเชื่อเลยกู
<laughs> หนูยังไม่หนักเชื่อเลย หนูเคารพอนึกในฐานะที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของแฟนหนู หนูไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นกับอนึกอยู่แล้ว มันทำไม่ได้
ก็รู้แล้วมัน ไม่น่าเชื่อเลย
แม่ งั้นแม่หนูอยู่บ้านน้องหนูอยู่บ้านพี่ปุ๊เข้าไปอยู่ในบ้าน ถ้าอย่างนี้จะเป็นใช่ไหมอ่ะ สรุปอนึกยอมรับใช่ไหมว่าวันนั้นอ่ะตั้งใจลวนลามหนู
ไม่เลยให้ตายเลย
แล้วลวนได้ลวนลามไหม
ใช่ แต่ไม่ได้ตั้งใจให้ตายเลยไม่ได้เคยคิดเลยว่าไอ้คนเป็น
แล้วถ้าคราวหน้าพูดว่าไม่ตั้งใจแล้วเกิดข่มขืนหนูทำไงอ่ะ
ไม่ ไม่แน่นอนรับรองผม หืม
มาโทษกันไม่ได้นะ
ไม่ได้โทษไม่ได้โทษ มัน มันไปยังไงก็ไม่รู้
งั้นอันนึกจะบอกพี่ปุ๊ไหมหรือว่าจะบอกแม่ไหมหรือจะให้เก็บเป็นความลับ
เก็บเป็นความลับใช่ไหม นะ
แล้วอย่างนี้หนูเรียกร้องอะไรได้ไหม
จะเรียกอะไรเราผมไม่มีจริง
ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูไม่มีหลักประกันอะไรเลยว่าอยู่บ้านนี้แล้วจะปลอดภัย
ก็ถ้าคราวหน้าทำอีกก็แจ้งความไปเลย
อ้าวคราวหน้าแล้วต้องคราวนี้ก็แจ้งได้
ผมไม่ทำ ไม่ทำแน่นอน
คราวหน้าถ้านึกทำอาจจะฆ่าหนูทิ้งก็ได้หนูจะแจ้งความใครเรื่องนี้มันไม่มีใครรู้ จริงๆเพราะถ้าหนูตายขึ้นมานึกอาจจะบอกว่ากูถีบอุ้ยมันตกบันไดตายเองหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ทำไงอ่ะ
แล้วใช่ผมทำยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนึกต้องบอกพี่ปุ๊สิ่งที่ควรทำ
ถ้าบอกมันก็พังแค่นั้นเอง ผมก็คิดแล้วว่า
ถ้าหนูบอกพี่ปุ๊ก็ต้องไม่เชื่ออันนึกต้องเป็นคนบอกเองหรือจะบอกพร้อมกันพร้อมแม่เลือกเอา ต้องมีคนรับรู้หนูอยากให้มีคนรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูสักคนหนึ่งเพราะหนูไม่สบายใจ
เอาอย่างนี้ได้ไหมล่ะ ไม่ต้องบอกให้ปูรู้แต่คุยกับไอ้เล็กด้วย